5 สัตว์วิเศษจากเรื่อง Fantastic Beasts EP 4/6 ครับ ไปดูของเขามีตัวอะไรกันบ้าง
ตัวที่1ครับ
Kelpie ปีศาจน้ำแปลงกาย มักปรากฏในรูปม้าครับ แผงคอมันวาวเหมือนเปียกน้ำ แปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆ เพื่อหลอกล่อเหยื่อ นิยมแปลงเป็นม้าเพื่อให้คนขี่ มีกำลังมหาศาลเมื่อมีคนขี่แล้วจะไม่สามารถลงได้ และจะถูกลากลงน้ำถิ่นกำเนิดคือสกอตแลนด์ครับพบในแม่น้ำและทะเลสาบการควบคุมครับจะต้องใช้บังเหียนที่ร่ายคาถา ตัวที่2ครับ Thestral ครับม้าปีกโครงกระดูกสีดำคล้ายสัตว์เลื้อยคลานครับดวงตาขาวขุ่นไร้ม่านตา ผู้ที่ไม่เคยเห็นความตายจะมองไม่เห็นครับถิ่นกำเนิดพบได้หลายแห่งทั่วโลก และก็จะมีกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ที่ hogwarts มันมักจะถูกมองว่าเป็นลางร้ายครับแต่จริง ๆ แล้วนิสัยอ่อนโยนแล้วก็ฉลาดมากๆ เชื่องหากปฏิบัติดีและซื่อสัตย์หากได้รับความไว้วางใจครับ สัตว์ตัวที่ 3 ครับ Zouwu สัตว์ยักษ์คล้ายแมวขนหลากสี หางยาวมีเขี้ยวยาวขนาดเท่าช้าง เดินทางได้ไกลถึง 1,000 ไมล์ในวันเดียวครับ เคลื่อนที่เร็วราวกับพับพื้นที่คล้ายกับการหายตัวครับถิ่นกำเนิดก็คือประเทศจีน มักจะน่ากลัวครับ แต่จริงๆ แล้วเป็นสัตว์ที่เล่นสนุกและเชื่องได้หากดูแลอย่างอ่อนโยน นิสัยดุร้ายเมื่อถูกคุกคาม แต่โดยพื้นฐานไม่โหดร้ายครับ ตัวที่ 4 ครับ dragon หรือว่ามังกรครับ สัตว์ยักษ์ลำตัวคล้ายกิ้งก่า มีปีกขนาดใหญ่พ่นไฟได้ มีเขาและเกล็ดแข็งแรง เลือดหัวใจและตับครับ มีคุณสมบัติวิเศษสูง ใช้ในเวทมนต์ พบได้ทั่วโลกครับ แต่ละพันธุ์มีถิ่นกำเนิดเฉพาะครับ อันตรายมากมักใช้ในการทดสอบความกล้าครับ อย่างเช่นการแข่งขันไตรวิสาททัวร์นาเมนต์ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้วก็ห่วงถิ่นมากๆครับ ตัวที่ 5 ครับ Merpeople หรือว่าเงือกน้ำครับ ครึ่งคนครึ่งปลา ลักษณะแตกต่างตามภูมิภาคครับ เงือกในทะเลสาบดำที่ hogwarts มีผิวสีเทา ผมสีเขียว ใบหน้าคม หายใจใต้น้ำได้พูดภาษา Mermish ครับ ฟังบนบกจะฟังไม่รู้เรื่องครับ ว่ายน้ำเก่งมากดำรงชีวิตใต้น้ำลึกถิ่นกำเนิดคือทะเลสาบและมหาสมุทรทั่วโลก เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวัฒนธรรมและสังคมเฉพาะตัวนิสัยไม่ก้าวร้าว แต่ระมัดระวังและห่วงถิ่นมากๆครับ Kelpie Thestral Zouwu Dragon Merpeople ชอบตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วไปต่อกันที่ EP 5 ครับ